กรอบกว่านี้ก็เคี้ยวแก้วเหอะ เอาแก้วมาทำไม
ดูตัว แมงกะพรุนหัวกระสี แมงกะผีหัวกระสูเหมือนกระผูบะบะบู
อยากกินมาหลายวันแล้วแมงกะพรุนหัวกระสุนเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าร้าน Something Together มีด้วยอ่ะอันนี้วิวจัดมาเป็นฝูงเลยนะทุกคนเพราะตัวละสองสองแปดเองอ่ะ
สิ่งนี้ทำให้ผมออกมากินข้าวข้างนอกบ้าน ดูตัว
ตัวใหญ่เลยนะแล้วราดน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนะวิวว่าอร่อยเลยทุกคนมันจะมีความแบบกรอบๆอ่ะแล้วน้ำดองเขาเนี่ยผมว่าเค็มหวานกำลังดีเลยนะฮะไม่มีอะไรโดด
น้ำดองเขาอร่อยว่ะ
กรอบกว่านี้ก็เคี้ยวแก้วเหอะ เอาแก้วมาทำไม
Premium Mix Set อันนี้มาทีไรก็ต้องสั่งทุกคนในเซ็ตจะมีข้าวสาหร่ายมาด้วยนะกินกับเนื้อแล้วก็ราดน้ำมันงานิดนึงนะโอ้โหจะบอกว่าอร่อยมากคือเอาทองมาแลกกับถ้วยนี้ผมก็ไม่ยอมอ่ะ
เหนียวนุ่มแน่นอนแบบนี้ จับแชร์จับแชร์
รามยอนหม้อไฟอันนี้คือต้องสั่งเลยทุกคนเพราะชีสเยอะมากแฟนผมนางนี่ชอบเลยส่วนไข่ตุ๋นชีสนี่ก็มาแบบร้อนๆเลยความชีสยืดนี่ไม่แพ้กันเลยแล้วจะบอกว่าแมงกะพรุนหัวกระสุนร้าน Something Together เนี่ยตัวละสองสองแปดเองแต่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้เท่านั้นนะทุกคนรีบมาเลย